นี่ค่ะดิฉันไปหาข้อมูลมานะคะดิฉันก็เรียกไม่ถูกเนาะไปหาข้อมูลใน Google มามันเรียกว่า โซลินอยด์วาล์วนะคะทุกคนมันคือวาล์ว ที่ ควบคุมของเหลวนะคะ ดิฉันก็หาข้อมูลจาก Google แล้วก็ ขอเรียกสั้นๆว่าวาล์วแล้วกันนะคะวาล์วตัวนี้นะคะดิฉันได้มาบ่อยมากเลยค่ะแล้วก็แกะ อยู่ตลอดนะคะแล้ววันนี้จะมาทำคลิปให้ดูคลิปหนึ่งนะคะว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะข้างในมันเป็นทองแดงนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูค่ะว่าทองแดงเยอะไหม เผื่อบางคนได้มาแล้วไม่รู้นะคะ ก็มาทำคลิปให้ดูค่ะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะเป็นทองแดงข้างใน
Dal
ลักษณะแบบนี้นะคะ
no.
ได้ตัวหนึ่งก็เป็นขีดอยู่นะคะทุกคน หนึ่งตัวหนึ่งขีดค่ะ10ตัวก็10ขีดโลนึง
ลง
ก็ได้นะคะทุกคนตอนนี้ทองแดงเล็กก็โล300อัพเลยนะคะ310กว่าบาทอยู่นะคะตอนนี้